อ๋อนี่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะฮะ ของขายเพียบเลยนะฮะเนี่ย ของขายเยอะเลย ไข่เค็มไอโอดีนด้วย เสียงดนตรี นะฮะ อ๋อ แกงเขียวหวาน น่าทาน กุ้ยช่าย เปียกปูนนะฮะ หลากหลาย ฮะ ข้าวเกรียบปากหม้อนะฮะ ชิ้นปิ้ง น้ำผึ้งแท้นะฮะส้ม โอ้แว่นแว่นตา น่าสนใจเดี๋ยวเอาไปขากลับ ปลา แล้วแล้วแล้วแบบไม่ร้อนด้วยท่าทาง ตลาดน้ำตลิ่งชัน หูหมู จิ้ม โอ้เฉาก๊วย
แก้วใหญ่แก้วเล็กจ๊ะ ความหวานแบบปกติไหม
เลือกนะ ต้นไม้ฮะ ทิชชู่อ่ะฮะ ทิชชู่เปียก Water water นะ sorry เออ เออชาเขียว เทมปุระ แม่ครับ
นี่ยังมีของเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อตั๋วก่อน แม่ซื้อตั๋วก่อนไหมครับแม่
เรือจะออกแล้วนะครับเรือจะออกแล้วนะ
ฮะ ก๋วยจั๊บเจ้าเก่า น่าทาน
เนี่ยอันนี้อันนี้น่าสนเนี่ยมาดูกัน ตอนที่เขาใส่นะใส่เครื่อง
มีกระเพาะปลาด้วยฮะ นะ กายศาสตร์ อันนี้ขนมถ้วยที่อร่อยสุดในโลกนะฮะเนี่ยเจ้านี้อร่อย
จ้ะเนี่ยร้อน สามสิบบาท
ขนมถ้วยเจ้านี้อร่อยมากนะครับเนี่ยฮะ บรรยากาศนะฮะ ขึ้นไปจะเป็นทางรถไฟนะฮะเนี่ยฮะนะฮะ เป็นทางรถไฟนะฮะเนี่ย ระวังรถไฟซ้ายขวา ทางรถไฟ เห็นไหมฮะ เป็นทางรถไฟ ชุมชนข้างล่างนะฮะ ลงลงลงเมื่อย โอเค เดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อนครับ